สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เห็ดที่เก็บมาเมื่อวานนี่จ้านี่ เห็ดที่เก็บมาเมื่อวานนี่จ้ะกำลังต้มเด้อจ้าเด้อ ก็สิต้มอีหยังฮู้บ่ เพราะว่าเห็ดมันกินได้อยู่จ้ะ เห็ดกินได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่านี่กลับมาบ้านมาอ่านในหนังสือแล้วจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ ชื่อเจ้า ชื่อเพิ่นน่ะจ้ะ คันมันขึ้นสีเขียวข้างบนนี่ก็แสดงว่ามันกินได้เด้อจ้าเด้อ เห็ดที่มันขึ้นในจุดสีเขียวข้างบนนี่จ้ะ แสดงว่าเห็ดกินได้ อันนี้ก็กินได้จ้ะ แต่เพิ่นบอกว่า อันนี้มันยาก อันนี้เห็ดอันนี้มันนั่น ส่ำใดส่ำหนึ่งมันบ่เกิดเด้อจ้ะ อันนี้แสดงว่าจอยนี่โชคดีสุดๆแล้วที่ได้เห็ดอันนี้มานี่จ้ะ เขาเจ้าบอกนี่ชื่อมันก็อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ พี่คนหนึ่งเพิ่นก็อยู่ DENMARK นี่จ้ะ เพิ่นก็ส่งชื่อมาให้จอย มาบอกให้จอย อันเดียวที่กับเพิ่นเขียนนั่นในคอมเมนต์มาเดะเลยเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยน่ะก็ขอบพระคุณทุกคนนะจ้ะเด้อที่ให้คำแนะนำว่า กินได้ไหม ลองเอาไปศึกษาดูก่อน จั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ จอยก็เอามาศึกษา จอยก็กลับมาบ้าน จอยก็มาต้ม เอามาศึกษาก็มาอ่านเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยก็อ่านหนังสือออกอยู่เนาะ <laughs> อันนี้อ่านหนังสือออกอยู่นี่ อ่านออกจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดชนิดเดียวกันกับสีเดียวกันที่น้องจอยเก็บมาเลยเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ทุกคำคอมเมนต์ที่บอกให้จอยมาน่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เป็นห่วง ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าที่เป็นห่วงที่แนะนำน้องจอยมาว่า เอาไปอ่านเอาไปศึกษาเบิ่งซะก่อนว่ามันกินได้บ่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นห่วงเด้อ อันนี้อันช่ออ่อนๆของจอยที่เอามานั่น มันจะใส่เป็นช่อลงมาเลยเห็นบ่ แต่ว่าจอยน่ะตัดเอาเชือกเห็ดเพิ่นน่ะออกไปแล้วจ้ะ ตัดเอาคงเอาขาเพิ่นไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจอยสิเอาไปคืนปล่อยไว้ป่าเพิ่น จักยามใดมื้อนี้แล้ว แล้วยามใดจั่งสิได้กลับคืนไปป่าเนาะจ้ะเนาะ พุ้น อันนี้เป็นช่อใหญ่เลยจ้ะ ได้ช่ออ่อนๆที่จอยตัดมานั่น อันก็บ่ได้ล้างดีดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจอย ถ้าตัดแล้วล้างสดๆเลย มันก็อาจสิ เห็ดมันอ่อน มันแตก มันเผาะ มันเปื่อยออกหั้นแหมจ้ะ มันแตกง่าย บัดนี้จอยก็เลยเอามาล้าง เอามาต้มซะก่อน ต้มแล้วจั่งไปล้างน้ำเย็นให้มันดีๆเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จอยกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เห็ดอันนี้มันกินได้ ทุกคำแนะนำ ขอบคุณทุกคำแนะนำ ขอบคุณทุกความห่วงใยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ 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 ต้มออกแล้วพุ้นน่ะ เอ้ย คือปะการังคือพวกเจ้าว่าคักเนาะ คือเห็ดสาหร่าย คือเห็ดดำอีหลี คืออีหลีจ้ะ อันนี้หายห่วงได้แล้วจ้ะ เพราะว่าอ่านในหนังสือแล้ว บ่แม่นแต่อ่านแต่เจ้าของเด้อจ้ะเด้อ ไอ้ทิดก็อ่านซอยจ้ะ ว่ามันกินได้เนาะจ้ะเนาะ เรายืนยันมาแล้วว่ามันกินได้ ก็เลยต้มซะเลย ออกไปหนังสือ ก่อนเธอสิเปียก อันนี้ต้มแล้ว โอ้ย หม้อค่อยเดือด หม้อค่อยปูด อันนี้ต้ม ต้มดีๆ ให้มันสุกๆ แล้วก็จั่งสิเอาไปเก็บเป็น จั่งสิพาเฮ็ดห่อหมกเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ ในระยะ 2-3 นาทีนี่ จอยเอามายืนยันให้พ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่ง ให้พี่ป้าน้าอา ลูกหลานลูกเต้าฟังให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเห็ดมันกินได้เนาะจ้ะเนาะ หอมหอม ต้มแล้วหอม บอกได้เลยคำเดียวว่าหอมจ้ะ สิเอาไปหมกใส่ผักอีตู่คือพวกเจ้าบอกจอยนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวจะบอกว่าแซ่บไม่แซ่บ แต่ว่าในหนังสือเพิ่นบอกว่ารสชาติมันบ่ค่อยแซ่บ เพิ่นว่าจั่งซี้ มันเป็นจืดชืดก็สิประมาณนั่นแหละ ถ้าเป็นคำแปลภาษาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เป็นจืดชืดเป็นหยังก็ว่ากันไปเนาะ เฮ้ย มันอยู่ที่ฝีมือปรุงดอก ฝรั่งเจ้ากินใส่ตั้งแต่เกลือกับพริกไทย เจ้าสิไปแซ่บอิหยังของเจ้า ใส่แต่เบคอน ใส่แต่ฟืน มันสิไปแซ่บหยัง ลองมาเจอชูรสน้ำปลา ไอ้รสดีบ้านตุ๊ข่อยดู ข่อยอยากหัวตั๊ว หมดแล้ว เป็นไดจ้ะ อันนี้จั่งสิไปล้างไปทำความสะอาดออกอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เฮ็ด บ่ทันได้ บ่ได้ใส่เซาแบบนี้พุ้นน่ะ อันกอใหญ่ๆ อ่อนๆ น่ะเพิ่นบ่น่ะ ล้างไปทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย อันนี้ก็ต้มมันเรียบร้อยก่อน จะกำลัง โอ้ หอมหอม หอมอีหลี โอ้ จอยละเป็นปลื้มอยู่เนี่ย ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เก็บเห็ดอันนี้ ในหนังสือเขาเจ้าก็บอกอยู่ว่ามันส่ำใดส่ำหนึ่งมันหาเก็บยาก มันเป็นเห็ดสงวนคือว่านะจ๊ะเนาะ เว้าดังเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเอา หมู่ว่าเห็ดสงวนก็ยังเก็บมากินอยู่ ก็ยังว่าคนอยากเก็บ คนบ่เคยเก็บ <laughs> ขอโทษจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ครัวจอยฮกๆ จะสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว จะสิฟ้าวเอาเชื้อเห็ดกันกลับไปป่า มันสิมืดสิค่ำพุ้นนะ อันนี้เป็นลายต่อไปจ้ะ อันนี้อีกถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง แต่ว่าพอได้หมดยังอีกถุงหนึ่งอยู่จ้ะ ให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มายืนยันการันตีว่าเห็ดมันกินได้นะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยที่มีให้น้องจอยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์หลายๆ ท่านเด้อจ้ะเด้อ ที่มีให้น้องจอย ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ